จากกรณีเหตุการณ์ทหารไทย 4 นายเหยียบกับระเบิดที่บ้านตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาร้อนแรงขึ้นนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีต้องแสดงท่าทีจุดยืนต่อเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนอย่างน้อยเพื่อให้ประชาชนคนไทยซึ่งมีความรู้สึกว่ารัฐบาลไม่เอาจริงเอาจังและแก้ปัญหาความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ดังใจคนไทยทำให้เห็นท่าทีของนายอนุทินในลักษณะขึงขังประกาศชัดเจนว่าจะระงับยุติหรือยกเลิกปฏิญญาสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ลงนามกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและนายอันวาฮิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนเป็นสักขีพยานต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเห็นว่านายอนุทินควรจะเดินเกมการเมืองเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับสถานการณ์ในประเทศนายอนุทินต้องแสดงบทบาทขึงขังเอาจริงเอาจังประกาศสู้รบกับประเทศกัมพูชาอย่างชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันการเร่งประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และออกมาตรการให้ยุติปฏิญญาสันติภาพไว้ก่อนและเปิดโอกาสให้ฝ่ายกองทัพฝ่ายทหารตัดสินใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่รัฐบาลพร้อมสนับสนุนก็ถือว่าได้ใจประชาชนในระดับหนึ่งการลงพื้นที่ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บไปร้องเพลงชาติที่ภูมะเขือไปเยี่ยมเยียนประชาชนก็ถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุกในฐานะนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด้วยตัวเองก็ถือว่าได้คะแนนจากประชาชนอย่างน้อยก็จะทำให้เห็นว่ารัฐบาลไทยพร้อมสนับสนุนให้กองทัพโต้ตอบและดำเนินการต่อทหารกัมพูชาที่มารุกรานประเทศไทยและก็พร้อมที่จะดำเนินการถ้าหากมีการวางทุ่นระเบิดและทำให้ทหารไทยประสบเหตุขึ้นมาอีกกองทัพก็พร้อมที่จะตอบโต้ก็ถือว่าเตรียมพร้อมการที่นายอนุทินส่งสัญญาณว่าได้เตรียมพร้อมให้ทหารพร้อมที่จะสู้รบกันก็ถือว่ารัฐบาลได้เตรียมความพร้อมให้ประชาชนเห็น ส่วนการเดินเกมในต่างประเทศซึ่งควรจะควบคู่กันไปกับการเดินเกมการเมืองในประเทศของรัฐบาลการเดินเกมในต่างประเทศนายอนุทินควรจะส่งสัญญาณไปยังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและนายอันวาฮิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประธานอาเซียนในฐานะสักขีพยานการลงนามให้รับผิดชอบต่อกรณีการละเมิดปฏิญญาของกัมพูชาการละเมิดปฏิญญาสันติภาพของประเทศกัมพูชาสร้างความเสียหายและก็เสียเครดิตต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายอันวาฮิบราฮิมอย่างปฏิเสธไม่ได้ นายอนุทินต้องเอาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายอันวาอิบราฮิมมาเป็นพวก และต้องประโคมข่าวให้สังคมโลกหรือประชาคมโลกได้รับรู้ว่าประเทศกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนเป็นฝ่ายเกเรเป็นฝ่ายละเมิดปฏิญญาสันติภาพที่เซ็นกันไว้เพื่อป้องกันไม่ให้สมเด็จฮุนเซนและนายฮุนมาเน็ตได้เคลื่อนไหวบิดเบือนข้อเท็จจริงของไทยต่อประชาคมโลกรัฐบาลไทยต้องเดินเกมทางการทูตกับนานาชาติในประชาคมโลกให้มีความชอบธรรมและก็เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกต้องพยายามสร้างภาพหรือเปิดโปงข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกเห็นว่าประเทศกัมพูชาคือผู้ร้ายคือผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพที่เซ็นเอาไว้เป็นการละเมิดการที่นายอนุทินตัดบทว่าไม่ควรรายงานเรื่องนี้หรือจะไม่รายงานเรื่องนี้ต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายอันวาอิบราฮิมเพราะประเทศไทยเป็นประเทศอธิปไตยไม่ต้องรายงานใครผมคิดว่าเป็นการหลงประเด็นเป็นการคิดผิดถ้าหากเราไม่เอาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายอันวาอิบราฮิมมาเป็นพวกเราจะเสียเปรียบเพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไม่ใช่บุคคลธรรมดาเป็นประธานาธิบดีของประเทศมหาอำนาจถ้าเราสามารถให้มาอยู่ฝ่ายเราได้ก็อย่างน้อยก็เป็น backup สำคัญเราไม่ควรหลงไหลกับวาทกรรมที่บอกว่าเราเป็นอธิปไตยไม่ง้อใครไม่อยู่ภายใต้ประเทศใดหรือไม่ขึ้นต่อประเทศใดแต่การเดินเกมทางการเมืองทางการทูตต้องใช้ความระมัดระวังและยึดประโยชน์ของประเทศชาติให้มากที่สุด จึงเสนอให้นายอนุทินเดินเกมการเมืองให้ได้เปรียบทั้งภายในประเทศและนอกประเทศด้วยครับ